มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับ Isuzu D-Max 3.0 เนี่ยค่ะตัว ZP นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะวันนี้อยู่กับจ๊ะจ๋าที่เรียบร้อยนะคะที่เพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันความสวยความเดิมกับรถเกรด A คุณภาพนี้นะคะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เอารถ Isuzu D-Max 4 ประตูมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับใครกำลังมองหารถมือ2อยากใช้งานยาวๆนะคะ แล้วหาคุณภาพเกรด A ไปใช้งานห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอาสีดำ4ประตูนะคะ ตัว D-Max เครื่อง 3.0 นะคะ เกียร์ manual มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ กับตัว ZP นะคะ หรือว่า Z Patrick นะคะ ซึ่งไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ไมล์แค่ 90,000 โลนะคะ คันนี้ราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วได้รถคุณภาพเกรด A นะคะ ใครชอบเครื่อง 3.0 ห้ามพลาดคลิปนี้ ไปชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ หรือจะหาคนมาร่วมรายได้ก็ได้นะคะ มาดูความสวยความเดิมค่ะคุณลูกค้านะคะ จากโคมไฟด้านหน้านะคะ โคมเป็นไฟนะคะ ในส่วนของโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running นะคะ โคมหน้าแท้เดิมนะคะเดี๋ยวจะมีการขัดสีอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความสดใหม่นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าโครเมียมสวยๆโดดเด่นนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากได้นะคะ ติดต่อหาน้องจ๋าเข้ามาเลยนะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ F4 นะคะ แล้วเป็นเครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์แท้นะคะ โครงสร้างทั้งภายนอกภายในบอดี้เดิมหมดค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะคุณภาพรถของเพชรยนต์เราคัดให้ลูกค้าเรียบร้อย มาดูความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ จากแกบด้านข้างนะคะ FC ดูชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยอ้ารอยง้าง แล้วก็สีเนี่ยก็เป็นสีเดิมสีดำนะคะ สีแท้โรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอน มาดูใต้แคสซีตรงซุ้มล้อกันเลยนะคะ FC ดูจากรายละเอียดนะคะ ตัวรถเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมจุดที่สำคัญนะคะ ของดูรถมือ2ดูยังไงนะคะ อันดับแรกก็คือนะคะ ตัวน็อตหรือว่าตัวรอยสีแต้มไม้จากโรงงานกิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยถอดนะคะ ลูกค้าดูจากตัวยางนะคะ ยางคันนี้ได้ยางนะคะ ปี 2020 นะคะ ดอกยางก็ยังลึกๆอยู่เลยเนาะสะพานยางยังเหลือนะคะ FC นะคะ ได้ยางของมิชลิน ส่วนโฉมตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะอัลลอยสกรู6รูดิสหน้าดำหลังนะคะ FC นะคะ ตัวแม็กก็ไม่มีรอยขูดไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยร้าวจากโรงงาน จากเจ้าของเดิมมาเลยนะคะกิฟต่างๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตสภาพสวยสภาพเดิมน่าใช้งานนะคะ ใครที่ชื่นชอบ Isuzu D-Max ด้วยความทนช่วงล่างแน่นนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ข้อดีของเขาก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะคะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างเป็นโครเมียมค่ะ ก็ไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือนะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ ที่ไฟเลี้ยวมองข้างสภาพเดิมสภาพสวยนะคะพอพร้อมโลโก้ Highlander บันไดทางขึ้นนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบไม่มีการเบียดไม่มีรอยบงรอยเบียดอะไรเลยเนาะโฉมนี้นะคะตัว 3.0 ZP เนี่ยนะคะ ก็ได้ในส่วนของ ตัว นะคะที่เปิด นะคะประตูแบบ Entry นะคะหรือว่าเป็น Smart Bluetooth นะคะก็คือเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองเนาะที่เปิดโครเมียมนะคะสภาพเดิม โลโก้กระจก number อยู่ที่เดิมค่ะนะคะกันศาสตร์สภาพสวยๆเดิมๆคือรถทุกคันเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานได้แล้วนะคะลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะเอาไปใช้งานต่อแบบสบายใจได้เลยนะคะเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะภาษีพรบเดี๋ยวเราดูแลให้นะคะช่วงนี้ใครบอกว่ายอดจัดยากนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดูในคัสซีด้านล่างนะคะฝั่งขวานะคะแคสซีเนี่ยเดิมทั้งเส้นนะคะแหลกก้าแหนบนะคะโครงสร้างเดิมทั้งเส้นนะคะแหนบแข็งๆเลยเหล็กแข็งๆเลยนะคะ SC ตรงนี้นะคะคุณภาพรถเกรด A ของเดิม original โรงงานนะคะแม็กด้านหลังฝั่งขวาก็จะสกรู6รูเหมือนกันนะคะ SC ดูจากตัวแม็กแล้วนะคะแม็กตัวนี้เป็นของอัลลอยโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนใหม่นะคะสภาพสวยสภาพเดิม รายละเอียดตัวรถนะคะคุณลูกค้าสามารถมาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถ้าสนใจรถก็ทักหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าดูแลเรื่องไฟแนนซ์ให้นะคะแล้วก็ดูแลเคสด้วยตัวเองนะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะในรายละเอียดของตัวรถนะคะเรื่องโครงสร้างเรามีให้อยู่แล้ว 100% แต่เหลือที่ว่าลูกค้าสนใจรถรุ่นนี้หรือไม่นะคะหรือตอบโจทย์ลูกค้าหรือยังนะคะลูกค้าลองปรึกษาครอบครัวแล้วก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าดูเดี๋ยวดูแลให้ถ้าพร้อมจองนะคะจองจัดไฟแนนซ์ได้เลยคุณภาพรถดีๆคุณภาพรถมือ2เกรด A นะคะเรามีให้ลูกค้านะคะมาดูนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะพร้อมโลโก้ Isuzu D-Max นะคะกันชนท้ายเดิมนะคะไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดแปลงนะคะตรงนี้นะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะสวยๆเดิมๆค่ะไฟท้ายนะ ชมนี้เขาจะให้ในส่วนของกล้องถอยมาให้แล้วนะคะซึ่งเป็นกล้องถอยโรงงานนะคะกล้องถอยแบบชัดๆเลย FC นะคะสะดวกสบายนะคะไม่ต้องกังวลเวลาถอย liner นะคะสภาพแม็ก liner ก็สภาพค่อนข้างสด สภาพใหม่สภาพสวยสภาพไม่ช้ำไม่ชำรุดไม่แตกหักสูญหายนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะสวยๆเดิมๆนะคะเวลาจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าดูรถเนาะลูกค้าจ๊ะจ๋าจะเน้นจุดสำคัญเลยนะคะจุดสำคัญตรงที่ให้ดูรถนะคะท่อเก็บสายไฟนะคะสีแต้มมาร์กยังไม่หลุดออกเลยลูกค้านะคะรถคันนี้เดิมค่ะ นะคะเราคัดคุณภาพให้ลูกค้าแล้วนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพเกรด A แล้วได้เครื่อง 3.0 ด้วยนะคะคันนี้ 3.0 นะคะ มีคันเดียวด้วยนะคะสีดำนะคะรีบตัดสินใจเลยค่ะลูกค้าได้ก็ได้รถสภาพสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะถือว่าคุ้มสุดๆเลยล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงเรามีครบให้หมดเหมือนเดิมนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะมาดูในส่วนของตัวช่วงล่างนี่นะคะล้ออะไหล่เรามีให้แล้วนะนงแหนบนะคะเข่ากลางเดิมไม่มีสนิมลูกค้าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเขินไม่ต้องอายโทรถามรายละเอียดกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะเรื่องรถมือสองจ๊ะจ๋าพาดูเองนะคะนี่เบาะโฉมนี้เขาจะให้เป็นเบาะหนังแล้วนะลูกค้า เบาะโฉมนี้เขาให้เป็นเบาะหนังนะคะ นี่สภาพเบาะจ๊ะจ๋าให้ไปเลย 98% สภาพเบาะสวยมาก FC ใหม่สวยกริบไม่ช้ำไม่ชำรุดนะคะ เป็นเบาะที่รักษาทำความสะอาดง่าย แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นหน้าจอเนนะคะ ระบบสัมผัสมี SD card นะคะ ดูแผนที่นะคะ มาพร้อม Air Auto เพราะว่าโฉมนี้นะคะมันเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ป้ายแดงมีล้านเกือบล้านนะคะ ป้ายแดงมี 950,000 960,000 เลยแล้วแต่รุ่นนะคะ แต่โฉมนี้สภาพใหม่กริบไม่ว่าจะเป็นตรง headroom นะคะ ตัวเบาะรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ เรื่องโครงสร้างรถนะคะ สภาพใหม่นะคะน็อตคานเสา A เสา B นะคะ สภาพเดิม ถ้าลูกค้าอยากได้พร้อมตัดสินใจนะคะ ลูกค้าโทรหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เป็น รถป้ายแดงมือเดียว แล้วก็เอารถคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ ทุกซอกทุกมุมจ๊ะจ๋าพาลูกค้าดูนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะตัดสินใจซื้อรถสักหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าต้องเลือกซื้อบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือได้ มี warranty ให้ลูกค้า แล้วก็คัดรถให้ลูกค้านะคะ โดยเฉพาะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายมา 23 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะ คู่หน้าเนี่ยเขาจะให้ใส่กระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 เบาะเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ AC นะแผงประตูสวยๆเดิมๆนะคะ เบาะด้านหลังสวยเดิมค่ะ ทั้งคันนะคะรถคันนี้ตัวท็อปนะ ลูกค้าเอาขับกลับบ้านต่างจังหวัดได้เลย นะคะท่อเก็บสายฟงรายละเอียดความสวยความเดิมต่างๆ อยู่ครบทั้งหมด เรื่องการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์จ๊ะจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปถึงที่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้านะฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่แค่10,000เดียวเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่แค่10,000เดียวเท่านั้น 72 งวดนะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมตัดสินใจจะเอารถคุณภาพเกรด A โครงสร้างไว้ใช้งานแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ ได้ 4 ประตูด้วยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัว แล้วก็ได้บรรทุกของด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งด้านข้างคนขับค่ะ แผงประตูโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม central lock ปุ่มออโต้นะคะ สภาพประตูสวยๆนะคะ แผงตัวน็อตประตูรอยสีแต้ม mark จากโรงงานยังอยู่ ท่อเก็บสายฟงสายไฟคานเสา A เสา B ไม่มีการทำสีใหม่ ไม่มีการพ่นสี ไม่มีการโป๊สีนะคะ เราคัดรถให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวเบาะคนขับนะคะ ก็จะได้ในส่วนของปรับไฟฟ้า 1 เบาะนะคะ เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าอยู่ข้างนึงนะคะ แต่ฝั่งข้างคนขับก็จะเป็นในส่วนของปรับอัตโนมืออยู่เนาะ เนี่ยตัวน็อตทุกตัวตัวเลขปั๊ม code number ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะคะ FC รถคันนี้ใหม่กริบนะคะไมล์90,000 FC นะไมล์90,000 เองนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยจ๊ะจ๋าก็จะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะคะ เรื่องคุณภาพลูกค้านะคะ สบายใจหายห่วง เราคัดรถให้แล้วนะคะคันนี้ใครสนใจใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็ อยากได้อยู่พอดีนะคะ อาจจะเป็นรถคันแรกคันที่2นะคะ แต่ไม่อยากดาวน์นะคะ ขอคนรายได้ 20,000 ขึ้นไป คนเดียวก็ได้ 2 คนรวมกันก็ได้นะคะ แล้วก็ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เอกสารนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีๆ ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ซื้อรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูเครื่องยนต์นะคะ FC เครื่องยนต์คันนี้นะคะดีเซลล้วนนะคะ เครื่องยนต์เดิมแห้งไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ สายพาน timing รอไปเปลี่ยน 150,000 กิโลเมตรนะคะ เครื่องยนต์เดิมแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้เครื่อง 3.0 เดิมยังไงนะคะ เดิมยังไงลูกค้ามาดูเลยนะคะ คานแก้มซ้ายแก้มขวานะคะน็อตคานยึดหม้อน้ำ400แต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ คานเดิมทั้งเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรอยรูต่างๆ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คตัวนงตัวน็อตนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยที่จะจ๋าแผนกล้องให้ดูนะคะ คุณภาพรถเนี่ยค่ะเนี่ยคือสภาพน้องป้ายแดงเนาะสภาพน้องป้ายแดงคานยึดหม้อน้ำอยู่สภาพสมบูรณ์แบบกริปล็อกแม่น้ำหม้อน้ำไม่มี การขยับไม่มีการหลุดเลยนะสีแต้มมาร์กยังอยู่นะคะ เดิมทั้งคันเดิมทั้งเส้นนะคะ แล้วก็ตัว แผ่นเพจพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนี่คือความใหม่นะคะ รายละเอียดโครงสร้างรถเน้นเดิมค่ะ เน้นเดิมเน้นสวยนะคะ ตรงนี้นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดค่ะนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดสวยๆเดิมๆราคา 579,000 บาท คุณภาพรถเกรด A นะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าสามารถนำช่างหรือพาทีมงานคนที่เชี่ยวชาญเรื่องรถมาดูรถมือสองได้เลยนะคะ เราคอย support ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ในส่วนของตัวนะคะ เครื่องยนต์นะคะเนี่ยแห้งๆเลยนะแห้งๆเลยไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยเกไม่มีรอยดัดแปลง ไม่มีการยกเครื่องใหม่ แล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ด้วยฉนวนกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากค่ะลูกค้า FC นะคะมาดูเลยนะคะรอยสีแต้มมาจากโรงงานแต้มอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมรอยลงรอยรูนะคะ ตรงน็อตฝากระโปรงโดยสวยๆเดิมๆเลย FC นะคะสภาพสวยใหม่เดิมน่าสนใจคันนี้นะคะ ได้สีดำด้วยนะคะ ใครถูกโฉลกแล้วก็ใครตามหาอยู่นะคะสำหรับตัว นะคะในส่วนของ D-Max นะคะ 3.0 นะคะ Z p a t r i c นะคะตัว p a t r i c เนาะตัวท็อปได้เกียร์ manual นะคะ สภาพสวยๆเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะมีการสปาการ clean ทำความสะอาดใหม่ให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบ ถ้าสนใจโทรเข้ามาค่ะจ๊ะจ๋ารออยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ เพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะ จะมีการรีวิวรถสวยๆใหม่ๆให้ดูทุกวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ